ไม่น่าเชื่อนะครับ เราสามารถ ดำเนินกิจกรรมของเราตามกำหนดการได้ โอ้โห สุดยอดมาก
ท่านชัชชาติวิ่งมาเร็วมากนะคะเมื่อกี้
ๆมาเร็ว ท่านวิ่งมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เลยจริงๆใช่ไหมฮะ ถ้าไม่นั่งมอเตอร์ไซค์มา โอเค พร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงนักวิ่งเยาวชนของเราหน่อย พวกเราพร้อมไหมครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวกระนี้กระดาอยู่100 เมตรแรก
และที่เหลือ
เดินเอา
เดินเอาไม่
แต่เมื่อเจอกล้องทำไงคะพี่เต้
ต้องยิ้มสำคัญมากมากมากเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะลูกนะ อีกอึดใจเดียว เขาดาวเลย 3 2 1 เอาให้หมดหลอดนะครับ เอาให้หมดหลอด โอ้โห เป็นอันว่านักวิ่งทั้ง 2 ระยะ 6 กิโลเมตร และ 3 กิโลเมตร ของ DS SSRU Run ครั้งที่ 1 ออกจากจุดสตาร์ทไปหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิมนะคะ
ครับผม
6 กิโลเข้าที่พรมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ 3 กิโลเข้าที่พรมสีแดงนะคะ ระหว่างทาง มี checkpoint สำหรับ 6 กิโล 3 เส้นทางนะคะ ส่วน checkpoint สำหรับ 3 กิโล 2 เส้นทางค่ะ
สนุกสนุกนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมของเราเลยนะครับ ทำให้คณาจารย์บุคลากรนักเรียนผู้ปกครองนั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ได้สมทบทุนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างคณาจารย์บุคลากรนักเรียนและผู้ปกครอง ตอนนี้ระยะ 6 กิโลเมตรนั้นปล่อยตัวไปแล้ว 11 นาทีครึ่ง ระยะ 3 กิโลปล่อยตัวไปยังไม่ถึง 2 นาทีดี ตอนนี้ท้ายแถวยังไม่ออกจากจุดสตาร์ทเลย ตอนนี้ระยะ 6 กิโล ออกจากเส้นชัยมีกี่คนขากลับเข้า finish line กลับให้เท่ากันนะฮะ อย่าไปทิ้งลูกทิ้งหลานไว้กลางทางไม่ได้นะ
ไม่น่าเชื่อว่า ในระยะเวลาแค่ 2 เดือนนะคะ สามารถจัดการได้แล้วก็
ครอบครัวออกจาก
และผู้ปกครอง 3. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็ก เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุข
กบไหวไหม กบขาสั้นอะ
เมื่อช่วงเช้าที่เราเจอกับผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ตอนนี้น่าจะเจอกับกบที่แข็งแรงที่สุดในปัตตภี